ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับ ตัดผม เค ที โอ Bar Academy ครับเรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงานคัด หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของเสยนะครับหรือเป็นเสยทุยฟรีสไตล์นะครับ จาก point ลายแนวที่ออสคัดหรือการตั้ง จอนะครับ หรือลักษณะของการวางมือในเฉลียงนะครับ อันนี้ก็คืองานวางกรอบหรือการไล่เก็บลักษณะของจอเสร็จแล้วเรามาโค้งมนนะครับ ตามโครงสร้าง ศีระนะครับลายแนวความหมายก็คือกรอบในโซนของซิกด้านหน้าที่เราดึงนะครับเข้าหาคิ้วโค้งมนนะครับให้ปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง อันนี้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่อ๊อดสมจิตนะครับดิสพักดีหรือ เค ที โอ Bar Academy เอาความรู้นะครับหรือเอาแขนงของเสริมสวยนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ จากก้อย ลายแนวนะครับ หรือลักษณะของตัว <coughs> center นะครับ หรือลักษณะของด้านจร เราดึงเข้าหาลักษณะของกึ่งกลางของศีรษะหรือเป็นตัว center เพื่อวางกรอบลายชายแนว <coughs> เช่นเดียวกันนะครับ จากตัวในโซนของซิกด้านหน้า เราดึงเข้าหา center ในกึ่งลักษณะกึ่งกลางของศีรษะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการซอยหรือการไล่ในกึ่งลักษณะของทรง หรือเป็นเสยนะครับ หรือเป็นทุยนะครับฟรีสไตล์จากจรจะเห็นนะครับเขามีลักษณะของความผิวหวานนะครับ อันนี้เป็นการทำงาน ส่วนงานคัดงานตัดในโซนของซิกด้านหลัง นางแบบนะครับเขาต้องการให้ศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือศีระหรือหัวทุย จากงานเชื่อมต่อออสคัดหรือการตัดในโซนของซิกด้านจร เชื่อมต่อมาในโซนของซิกด้านหลัง กรอบลายชายแนวที่เราโค้งมน หรือใช้กรรไกรดิวหรือเจาะรูแซกลักษณะของชายผม เราต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของเส้นผม หรือขอบของทรงหรือลักษณะของปลายผมเนี่ยออกมาลักษณะของงานผิวหวาน ส่วนการโค้งนะครับในลักษณะของโหนกผมความหมายก็คือรูปมงกุฎ รูป heart นะครับในโซนของโหนกหลัง <coughs> อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือศีระลายแนวหรือลักษณะของโหนกผมก็ได้ออกมาลักษณะของความทุย ส่วนการเก็บความหมายก็คือ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังเราโค้งมนนะครับ ส่วนการใช้หวีบาง กดให้แนบนะครับ หรือปลายกระดกเพราะไล่ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ผิวหวาน ส่วนการเดินไกลๆนะครับ เราต้องการให้ปัด หรือเสยนะครับมาอยู่ในโซนของโหนกหลัง อันนี้เป็นเทคนิคที่งานคัดหรืองานตัดในลักษณะของความทุย ส่วนตัวด้านบนนะครับก็คือเป็น crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือโหนกในโซนของซีกด้านบน เราดึงเรามาเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านล่าง อันนี้ก็คืองานเชื่อมต่อในลักษณะของทรงครับนางแบบเขาบอกเลยนะครับวันนี้เข้ามาเขาต้องการให้ศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระหรือหัวทุยสองนะครับเขาต้องการให้ปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลังสามนะครับเขาต้องการให้ตัดแล้วมีเนื้อผมที่หนาต้องยอมนะครับผมเขามีลักษณะของเส้นเล็กหรือบางเบาการที่เราจะคัดนะครับหรือตัดให้มีลักษณะของเส้นผมหนาอันนี้เราต้องใช้เทคนิคนะครับการดิวการเจาะหรือการแซกหรือการ ลักษณะของการดอทชิดหรือไล่ลักษณะของผม อันนี้จะทำให้ลักษณะของการดันผมนะครับหรือการดุ้งของผมขึ้นมาเป็นเทคนิคดีกว่านะครับที่ออสเอาความรู้ <coughs> หรือเทคนิคหรือการทำงานเสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้ายกรอบลายชายแนวในลักษณะของใบหูปลายลายชายแนวลักษณะของโหนกผมที่เราโค้งมนนะครับหรือเก็บลักษณะของการโค้งมน โครงสร้างศีระลายแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังเรามารวมต่อนะครับจากงานคัดนะครับถ้าระวังนะครับก็คือเป็นตัว U U ตกท้องช้างนะครับจากใบหูสองข้าง V นะครับ V หงายขาตั้งขึ้น Arrow ก็คือลูกธนูนะครับวิ่งชนลักษณะใบหูสองข้างหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของชายผมอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่ออสนะครับเอาแนวทางหรืองานคัดในลักษณะของงานตัดในกึ่งลักษณะของลอนดอนนะครับหรือเป็น London Academy นะครับหรือเป็นอรัน International นะครับหรือเป็นโรเบิร์ตฟิลลิงนะครับออสเอาเทคนิคนะครับหรือการทำงานหรือสายงานของงานคัดหรืองานตัดที่ลอนดอนหรือที่อังกฤษมาเผยแพร่ <coughs> มาแชร์นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านเข้ามาศึกษานะครับก็เหมือนกับท่านบินไปที่ลอนดอนนะครับหรือเป็นที่อังกฤษเพราะเอาเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของ school ต่างๆสุดท้ายจบจะเห็นนะครับศีรษะ โครงสร้าง ศีระนะครับหรือหัวข้อออกมาได้ทุยหรือลักษณะของทุยเด่น จบงานออดมาเก็บในลักษณะโซนของซีกด้านจอ ขอ <coughs> ลายชายแนวในโซนของซีกด้านจรออดคัดหรือการตัดในลักษณะของเฉลียงอันนี้ก็คือการเก็บลักษณะของจรส่วนงานเชื่อมต่อในโซนของซีกผมม้าเราปัดหรือเสยนะครับหรือพลิกมือหรือสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนวให้เขาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลังการทำงานในกึ่งลักษณะของเสยหรือเป็นเสยทุยฟรีสไตล์นะครับเราควรจะต้องกำหนดความหมายก็คือด้านหลังนะครับเขาต้องการทุยเราก็เน้นลักษณะของความทุยส่วนด้านข้างนะครับเขาต้องปัดการปัด หรือเสยนะครับไปในโซนของซีกด้านหลัง <coughs> อันนี้เราก็ต้องใช้เทคนิคหรือการทำงานนะครับในแนวทางที่ออสนะครับอารันนะครับ International นะครับหรือเป็น London Academy หรือเป็น Robert Feeling นะครับหรือเป็น Morris นะครับเป็น Professional หรือเป็น Hairdressing กึ่ง school นะครับการทำงานหรือการเทคนิคต่างๆออสมีการแผนหรือแชร์ไปสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเลียวสี่ช่องทางนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษานะครับเรียนรู้ได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้านะครับ หรือก้าวต่อไป จากงานคัดงานตัดนะครับ ออสมาเช็คลักษณะของโหนกผม ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart หรือเขาต้องการให้มีเนื้อผมที่หนา หรือต้องการให้ดูศีรษะทุย หรือต้องการให้ปัดหรือเสยไปในโซนซีกด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือหลักการจากงานเช็คนะครับ ออสดึงในโซนของซีกด้านหน้าโค้งมนตามลักษณะของโหนกผม อย่าลืมนะครับ โครงสร้าง ศีระลายแนวก็เป็นส่วนโค้ง เวลาเราคัดนะครับ เราควรจะต้องตัดโค้งตามโครงสร้างตามศีระตามลายตามแนว ครับวันนี้ออสสมจิตนะครับ ดิสพักดีนะครับ หรือ เค ที โอ Academy อยากจะศึกษานะครับ อยากจะเรียนรู้อีกนะครับ เพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok นะครับ อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับ ที่ออสคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะของเสย หรือเป็นเสยทุยนะครับ หรือเป็นทุยฟรีสไตล์นะครับออสยังมีงาน permanent นะครับ หรืองานดัดนะครับ ตลอดจนถึงงาน change color นะครับ หรืองานทำสี ตลอดจนถึงงาน rebonding นะครับ ลักษณะของการยืดโคนนะครับ หรือดัดปลายเป็นแนวของดิจิตอล เทคนิคหรือการทำงานต่างๆ ออสมีการ pan หรือแชร์ไปทางช่อง TikTok นะครับ เพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือเข้าไปทางช่อง TikTok ได้ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ มา pan มาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง Facebook Live Everyday จบงานนะครับออสมา blow นะครับ หรือมาไดหรือมาเป่าเซตหรือลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงหรือรูปแบบออกมาได้ทุยหรือตามที่กำหนด หรือตามที่จินตนาการ ออสโชคดีนะครับออสได้เป็นแชมป์ผม หรือเป็นแชมป์ผมหญิง หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีนะครับ หรือเป็นแชมป์ผมแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนนะครับไปแข่งที่โวโรนาที่อิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิค เอาการทำงานนะครับ เอาความรู้ในแขนงของสายเสริมสวย มา pan มาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นงานเรียนรู้ต่างๆนะครับ อาจจะเป็น bridal makeup ความหมายก็คือแต่งหน้าเกล้าผม ตลอดจนถึงงานแข่งงานผมหญิงผมชายเกล้าผมตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงต่างๆ ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กไปได้ทางช่อง Facebook Live Everyday อย่าลืมนะครับทางช่อง Facebook เขาเปิดนะครับ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนทุกๆท่านเข้าไปศึกษา หรือพัฒนานะครับได้ทางช่อง Facebook Live Everyday อันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือหลักการที่ออสนะครับหรือทางช่อง Facebook นะครับ ส่วนนะครับทางช่อง YouTube ออสมีการแพรนะครับไปประมาณนักพัน อี พี ความหมายก็คือพันตอนแล้วนะครับ <laughs> เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน อยากจะศึกษานะครับหรืออยากจะพัฒนาหรืออยากเอาหลักการในการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตนะครับดิษภักดีนะครับหรือเป็นพัน อี พี หรือพันตอนที่ออสแพรนะครับอาจจะเป็นผมหญิงผมชายคล้าวผมตลอดจนถึงงานแต่งหน้าหรืองานเรียนรู้ในงานแข่งที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคนะครับมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง YouTube นะครับแต่เข้าไปแล้วอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ทาง YouTube นะครับตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะแอด หรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับส่วนนะครับน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียวตรงนี้เขาโอเพนนะครับหรือเปิดกว้าง <coughs> เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับแขนงของสายเสริมสวยเข้ามา present นะครับหรือ content งานกันได้ทางช่องเรียวผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพมีการทำงานนะครับมีรูปลักษณ์ของการทำงานในแขนงของสายงานต่างๆท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหารหรือรูปแบบในสายงานที่ท่านถนัดท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียวนะครับ จบงานนะครับออสมา blow นะครับหรือมาไดหรือมาเป่าเซตในกึ่งลักษณะของทรงนะครับหรือเป็นทรงเสย hair free style บางท่านที่ต้องการลักษณะของการให้อยู่ตัวอาจจะใส่มูสใส่เจลนะครับหรือใส่ตัวล็อกทรงความหมายของออสนะครับผมนางแบบเขาเป็นผมเส้นเล็กที่เบาสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่เราใส่ตัวล็อกทรงอันนี้จะทำให้ผมนะครับหรือลักษณะของการเกาะหรืออยู่ตัวนะครับส่วนงานไดนะครับออสไดในกึ่งของ curling หลอดลอนหรือเป็นกึ่งของสปริงหรือการไดลักษณะของการเป็นลูกนะครับอันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่ออสสมจิตนะครับดิษภักดีหรือ เค ที โอ Academy อย่าลืมนะครับหลายท่านที่ชอบนะครับหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือลักษณะพัฒนาหลักการครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทางนะครับก็ขอขอบคุณ เพื่อนน้องนะครับตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับสี่ช่องทางนี้เปรียบเสมือนบ้านของท่าน ความหมายก็คือท่านนะครับอยากจะศึกษาอยากจะพัฒนานะครับหรือเอาหลักการแขนงต่างๆในกึ่งงานของเสริมสวยนะครับสี่ช่องทางนี้นะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ Open หรือเปิดนะครับให้ไปศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับส่วนจบงานออสมา blow มาครับหรือมาไดหรือมาปัดหรือเสยไปในโซนของซิกด้านหลังกรอบลายใจแนวที่เราไดหรือการเป่าออกมาจะเห็นนะครับผมที่เป็นกึ่งลักษณะของเสยหรือเป็นเสยทุยนะครับ hair free style ออกมาได้สวยงามครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับดิสพักดีนะครับหรือ เค ที โอ by Academy ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ท่านรับชมและติดตามอยู่นะครับส่วนเข้ามาแล้วนะครับขออีกครั้งนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ <laughs> ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามา <coughs> นะครับทางช่องนะครับสี่ช่องทางเราพัฒนา ส่วนจบงานออสมา blow นะครับ หรือมาไดนะครับ หรือมาเป่าเซตหรือลักษณะของการจัดทรง ความหมายก็คืองานที่ออสใช้เป็นกึ่งของ cooling หลอดนะครับ หรือลอนนะครับ หรือเป็นลักษณะของรูปผม เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของผมเนี่ยเขาเกาะหรืออยู่ตัว บางทีนะครับต้องยอมนะครับ การที่เราไดหรือปัด เสยนะครับ ส่วนนะครับปลายลายชายแนวผมที่เขาบาง สิ่งที่ง่ายหรือดีที่สุดที่ต้องการอยู่ตัวเลยก็คือเหมือนกับการม้วนโลนะ <laughs> นะครับ หรือการใช้เป็นแปรงกลมไดหรือล็อกไว้นะครับ อันนี้จะทำให้ผมเกาะหรืออยู่ตัวนะครับ ส่วนจบงานออสมาใช้เป็น finger นะครับ หรือ finger set นะครับ หรือเป็น finger dry นะครับ ความหมายก็คืองานที่เรา blow dry หรือเป่าเซตเราสามารถที่จะใช้มือสางนะครับ หรือปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านข้าง ตลอดจนถึงเสยในส่วนของซีกด้านหน้า ขอบปลายใจแนวศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือศีระหรือหัวเขาออกมาได้ทุย ว้าว ต้องยอมนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่ออสเอาแนวทางนะครับของอรันอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ London Academy นะครับโรเบิร์ตฟิลลิงนะครับ หรือ Morris Hairdressing School นะครับ ที่อังกฤษนะครับ หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม เหมือนกับท่านบิน